สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยเครื่องพ่นยาเป้น้ำน้อยกันนะครับผม ยาที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น ชื่อสามัญไกลโฟเซตนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ยาไกลโฟเซต ผสมกับสารจับใบนะครับผมอัตราส่วนในการใช้นะครับผมเราจะใช้ ยาไกลโฟเซตสี่สิบแปดอันนี้นะครับผม หนึ่งลิตร นะครับผมแล้วก็ผสมกับสารจับใบ สองร้อยซีซีนะครับผม ผสมกับน้ำสิบลิตรนะครับผมก็คือถังอันเนี้ยมันเป็นถังน้ำสิบลิตรนะฮะขั้นตอนการผสมยานะครับผมให้เรา เติมน้ำใส่ลงไปในถังนี้ประมาณนิดหน่อยนะครับผม นะครับผมยาหนึ่งลิตรนะฮะ จากนั้นนะครับผมเราก็จะ ใส่สารจับใบ สองร้อยซีซีหรือว่าสองถ้วยตวงอันนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมที่เราจะฉีดกันก็คือเดี๋ยวพี่โตจะฉีดตรงทางนี้นะครับผมทางตรงระหว่างดงอ้อยนี่นะฮะ แล้วก็ ทางเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ ทางเส้นนี้นะฮะ รวมไปถึง ทางตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้มันจะเป็นทางกลางไร่ในดงอ้อยนะครับผมมันจะเป็นทางสี่แยกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะฉีดตรงทางสี่แยกตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะฉีดไปทางนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สิบห้าวันแล้วนะครับผม นี่ครับผมสิบห้าวันที่ผ่านมาก็จะสังเกตว่าหญ้านี่ก็ เริ่มเหลืองแล้วก็แห้งตายแล้วนะครับผมนี่ครับผม คือตรงบริเวณตรงทางสี่แยกตรงไร่อ้อยนะฮะที่เรามาฉีดกันนะครับผม สิบห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าหญ้าเขาก็แห้งตายดีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าหญ้ามันตายไม่หมดเพราะว่าตอนที่พี่โตฉีดตอนเช้านะฮะพอตอนช่วงกลางคืนนะครับผมมันมีฝนตกใหญ่ลงมานะครับผมฝนตกมากเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้หญ้าที่เป็นพวกหญ้ากอกอพวกนี้ไม่ตายนะครับผม นี่ ลักษณะหญ้าพวกนี้นะฮะนี่ครับผม เนี่ยที่ที่ดอกเขาเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยดอกเขาเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นหญ้าตีนนกนะฮะ ไม่ตายนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกหญ้า พวกหญ้ากอเล็กๆพวกนี้นะครับผมแห้งตายหมดเลยนะฮะหญ้าแบดินพวกนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนนะฮะ นี่ครับผม ก็จะสังเกตว่าบริเวณที่เราฉีดนี้ถ้าเป็นหญ้าแบดินต้นเล็กๆนี่คือตายดีมากเลยนะฮะ นี่ครับผม ชายดงอ้อยก็ตายนะครับผมตอนฉีดก็ฉีดเข้าไปในชายดงอ้อย นี่ฮะ ตายดีทีเดียวนะครับผม นี่นะครับผม ก็ฉีดฉีดเข้าไปตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้เมื่อตอนที่ฉีดตรงนี้ก็รกนะฮะนี่ครับผมฉีดเข้าไปข้างในนี่นะครับผมเราก็ฉีดสุดแค่ตรงนู้นนะครับผมเขตที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ ฉีดจากตรงนี้แล้วก็ไปที่ต้นไม้ต้นนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมระหว่างทางไปที่ต้นมะขามต้นนู้นนะฮะต้นไม้ใหญ่ ก็ถือว่าตายใช้ได้เลยนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะมีหญ้าที่มันตายไม่สนิทมีส่วนที่เป็นส่วนสีเขียวแซมขึ้นมาแบบนี้นะครับผมคือเหลือรอดจากการตายเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าตอนที่เราฉีด ฝนมันตกใจลงมานะครับผมฝนตกมากเลยนะฮะเพราะว่าฉีดตอนเช้าแล้วตอนกลางคืนฝนตกเนี่ย หญ้ามันจะไม่ค่อยตายนะครับผมเพราะว่ามันจะล้างยาบางส่วน ไปนะครับมันเลยทำให้หญ้าไม่ค่อยตายนะครับผม แต่ถ้าตายในรอบนี้พี่โตก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับผมเนี่ย แห้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับผมตั้งแต่วันที่เราฉีดนี่ฝนตกลงมาไม่หยุดเลยนะครับผม จะสังเกตว่าตรงทางนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลยนะฮะน้ำยังไม่แห้งเลยนะครับผม สิบกว่าวันช่วงที่สิบกว่าวันที่ผ่านมานี่คือฝนตกตลอดเลยนะฮะ ก็กลับมาตรงสี่แยกเหมือนเดิมนะครับผมสี่แยกเหมือนเดิมเมื่อกี้เราไปดูมาแล้วทั้งสองฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งที่สามนะครับผม ก็จะมีเหลือรอดบ้างนะครับผมที่เป็นหญ้ากอใหญ่ๆนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนมากก็จะตายหมดแล้วแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งสุดท้ายที่เป็นรอบที่สี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ถือว่าแห้งตายหมดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีหญ้ากอใหญ่ๆที่เป็นหญ้าแบบนี้ ยังเขียวอยู่นะฮะ นี่ครับผมแต่ข้างในนี่คือ แห้งตายหมดเลยนะครับผมพี่โตฉีดไปยันสุดป่านู่นเลยนะฮะหนึ่งเป้เนี่ยมันฉีดได้เยอะมากเลยนะครับผมฉีดตรงทางสี่สี่ทางทั้งหมดเลยแล้วก็พี่โตก็ฉีดไปถึงป่านู้นนะฮะแล้วก็ ไล่ไล่อ้อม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 ไปไกลเลยนะฮะ เรียกว่าฉีดได้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ต้องการจะมีเครื่องพ่นยาเป้น้ำน้อยไว้ใช้งานนะครับผม ในแอป Shopee ก็มีขายนะครับผมราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะหรือว่าเราจะทำใช้งานเองก็ได้นะครับผมเพราะว่าพี่โตเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการ ประดิษฐ์เครื่องพ่นยาเป้น้ำน้อยไว้ใช้งานนะครับผม พี่โตก็ทำไว้หลายคลิปอยู่นะฮะก็ลองเข้าไปชมในช่องได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ